สวัสดีนะคะนักศึกษาวันนี้เราจะเรียนเรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องโครงงานครูจะสอนทั้งม.ต้นและม.ปลายนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่า โครงงานวิทยาศาสตร์หมายถึงอะไร โครงงานวิทยาศาสตร์หมายถึงการศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งนักศึกษาเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ และศึกษาค้นคว้าด้วยตัวนักศึกษาเอง โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ภายใต้การแนะนำ ของครูหรือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะคะ และอาจมีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ เพื่อช่วยในการศึกษาค้นคว้าให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ มาดูกันว่าโครงงานวิทยาศาสตร์มีกี่ประเภทเนาะ โครงงานวิทยาศาสตร์มีสี่ประเภท จะมีประเภททฤษฎี ประเภทการทดลอง ประเภทสิ่งประดิษฐ์ และประเภทสำรวจ โครงงานประเภทการทดลอง เป็นยังไง ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะสงสัย โครงงานประเภทการทดลองเป็นโครงงานที่มีลักษณะการออกแบบการทดลองเพื่อศึกษาตัวแปรหนึ่งโดยควบคุมตัวแปรอื่นๆด้วย อันนี้เป็นลักษณะของโครงงานแบบการทดลอง โดยเริ่มจากอะไร เริ่มจากปัญหา พอมีปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหาโดย การทดลอง ซึ่งการทดลองนั้นจะใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ พอใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เสร็จเราก็ต้องเก็บข้อมูล พอเก็บข้อมูลเสร็จสิ่งที่ต้องทำก็คือสรุปผลการทดลอง มาดูตัวอย่างโครงงานประเภททดลองนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็เช่นตัวอย่างการศึกษาการตัดใบข้าวโพดที่มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและผลผลิต การทำยากันยุงจากใบพืชในท้องถิ่นที่ เราค่อนข้างจะคุ้นเคยนะที่ครูครูครูมองก็คือ ตะไคร้หอม ที่เอามาทำยากันยุงเนาะ การป้องกันการเป็นหนอนของปลาเค็มโดยใช้สารสกัดพืชที่มีรสขม พืชที่มีรสขม จะมีอะไรอ่ะ มีสะเดาไหมมีสะเดา น่าจะเป็นสะเดาเนาะที่ที่นักศึกษาน่าจะคุ้นเคย แล้วก็การใช้มูลวัวหรือขี้วัว ป้องกันวัวกินใบพืชนะคะ อันนี้คือตัวอย่างโครงงานประเภททดลองเนาะ ทีนี้เรามาดูโครงงานประเภทสำรวจ ว่ามันคืออะไร โครงงานประเภทสำรวจ อันนี้ค่อนข้างจะ ง่ายหน่อยนะ จะเป็นโครงงานที่รวบรวมข้อมูลบางอย่าง หรือจำแนกเป็นหมวดหมู่ โครงงานประเภทนี้ไม่กำหนดตัวแปรในการเก็บข้อมูล ตัวอย่างของโครงงานประเภทสำรวจเผื่อใครนึกอยากจะทำเนาะ เช่น การสำรวจพืชพันธุ์ไม้ในสวนในท้องถิ่น หรืออาจจะแคบลงก็เป็นการสำอาจจะเป็นการสำรวจพันธุ์พืชในในบ้านของนักศึกษาเองเถอะว่าเราอะในในบ้านเราอะในบริเวณบ้านเราหรือบ้านข้างเคียงเขาปลูก ผักอะไรปลูกต้นไม้ชนิดไหนอย่างนี้นะคะ การสำรวจพฤติกรรมด้านต่างๆของสัตว์ การสำรวจปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน ที่มองเห็นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำบ่อยๆก็น่าจะเป็นเรื่องปัญหาของขยะมูลฝอยเนาะ การศึกษาลักษณะของอากาศในท้องถิ่น หรือการศึกษาวงจรชีวิตสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เช่นกบ อยู่ยังไง มีวงจรชีวิตแบบไหนตั้งแต่เป็นลูกอ๊อดมาจนถึงเป็นตัวกบนะคะ ทีนี้มาดูโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ มันคืออะไรโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ ก็ตามชื่อมันแหละ เป็นการประดิษฐ์สิ่งสิ่งหนึ่ง เครื่องมือ เครื่องใช้ อุปกรณ์ เพื่อใช้งานต่างๆ โดยประยุกต์หลักการทางวิทยาศาสตร์ ใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มันต้องมีการทดลองทำก่อน ถ้าถ้าทำแล้วผลมันออกมาไม่ได้ดังดังดังที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนาะ เราก็ต้องกลับมาแก้ไขงานให้มันประสบความสำเร็จ มาดูตัวอย่างนะคะ โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ จะว่ามีอะไรบ้าง มีกรงดักแมลงจากขวดพลาสติก แอร์กล่องมินิ สปริงเกอร์ตั้งเวลา ตู้กดน้ำอัตโนมัติ เครื่องให้อาหารไก่อัตโนมัตินะคะ อันนี้เป็นภาคโครงงานสิ่งประดิษฐ์ที่ครูพูดมาข้างต้นนะคะชนิด อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เอาไปเป็นไอเดียเผื่อนักศึกษาจะเอาไปดัดแปลงเพื่อทำของตัวเอง ทีนี้มาดูโครงงานประเภททฤษฎีทีนี้ โครงงานประเภททฤษฎี คือโครงงานที่ผู้ทำโครงงานได้เสนอทฤษฎีหลักการหรือแนวคิดใหม่ๆ ซึ่งอาจอยู่ในรูปของสูตรสมการหรือคำอธิบาย มาดูตัวอย่างโครงงานประเภททฤษฎีนะคะว่ามีอะไร อ่า มีคลื่นการเดินของกิ้งกือ การหุบของใบไมยราบ น่าจะรู้จักใบไมยราบเนาะ การแตกตัวของฝักต้อยติ่ง เวลาเราเอาใบต้อยติ่ง เอ้ยไม่ใช่ใบสิ ไอ้ฝักมันเล็กๆอ่ะ เวลาไปโยนลงน้ำแล้วสักพักมันจะแตกแล้วเม็ดมันจะออกมา การดำรงชีวิตในอวกาศของมนุษย์ค่ะ แตกตัวของฝักต้อยติ่งพวกนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ที่ครูพูดมาทั้งหมด ถ้านักศึกษาสงสัยหรือมีประเด็นคำถามให้นักศึกษาถามครูได้ในในไลน์กลุ่มนะคะ เพราะว่าครูจะได้เข้าเข้าไปตอบ หลังจากนักศึกษาได้ศึกษาที่ครูได้ให้อธิบายไปแล้ว หรืออาจจะเอามาดูย้อนหลังนะคะ เพราะครูจะอัดเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้นักศึกษาดู ดูเสร็จให้นักศึกษาทำใบงานนะคะ ใบงานที่ครูจะให้ เดี๋ยวครูจะเอาไว้ในคลิปนี้แหละ เดี๋ยวนักศึกษาก็จดบันทึก แล้วก็เอามาส่งครูในวันที่คุณนัดหมาย เพราะช่วงนี้เราจะสอนแบบออนไลน์กับ on hand นะคะ ก็จะมีคำถามทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ข้อแรกจงบอกความหมายของโครงงานวิทยาศาสตร์ ข้อสอง ประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์มีกี่ประเภทอะไรบ้าง สาม ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์มีขั้นตอนอะไรบ้าง สี่ อธิบายประโยชน์ของการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อห้า ยกตัวอย่างโครงงานประเภทสำรวจที่เกี่ยวข้องกับชุมชนมา ห้า โครงงาน ทีนี้เราจะมาคุยเรื่อง การรับส่งใบงานนะคะ ว่าเราจะนัดหมายกันยังไง ครูจะแบ่งเป็นจุดรับส่งใบงานทั้งหมดสามจุด คือจะมีที่ บุตรต้อง มีที่กศน.ตำบลนากลางของเราที่วัดนาใหญ่ และก็จะมีที่ช้างตรงกลุ่มเกษตรกรทำไร่หมู่หนึ่ง ถ้านักศึกษาใกล้ตรงไหนหรือสะดวกตรงไหนก็เอาไปวางไว้ตรงจุดที่ครูนัดหมายนะคะ แล้วพอเอาไปส่งก็จะมีใบงานของครั้งถัดไปวางอยู่อีกกล่องนึงจะแบ่งครูจะแบ่งให้เป็นสองกล่อง นักศึกษาก็เอาใบงานที่ทำไปแล้วมาวางที่กล่องแรก แล้วก็รับใบงานชุดใหม่ไป เราก็จะวนอย่างนี้แหละ เพราะเราจะต้องเรียนกันทั้งม.ต้นม.ปลาย ครูจะสอนครูจะสอนแบบออนไลน์ แล้วก็ on hand ทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ พอสอนเสร็จครูก็จะอัดคลิปไว้ แล้วครูก็จะแชร์ในกลุ่มไลน์นักศึกษาสามารถไปเปิดดูได้ เพื่อที่จะได้เอาข้อมูลมาทำในงาน วันนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับโครงงานวิทยาศาสตร์ แล้วครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะพบกันในวิชาอื่นต่อไป สวัสดีค่ะ